ไปเลาะมา 1 อาทิตย์นะครับ วันนี้กลับมาดูพืชสวนเรานะครับ อันนี้ต้นชมจันทร์นะครับ กำลังออกยอดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขยับขยายออกไปตามใส่ต้นกล้วยนะครับ ให้ขึ้นตามรั้ว อันนี้ก็ถั่วพูครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นตามรั้วนะครับผม ฝั่งทางนี้ครับ อันนี้เป็นอ้อยดำนะครับ โอ้ อันนี้เป็นขนุนครับ เกิดเองนะครับ ตามต้นกล้วยนะครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวครับผม อันนี้ปลูกช่วงหลังครับ อันนี้ช่วงแรกนะครับ อันนี้ช่วงแรกกำลังจะออกเครือแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้อันแรกเลยนะครับ กำลังจะออกเครืออีกไม่เกินเดือนได้กินแน่นอนครับ แต่อ้อยดำก็สวยงามครับ ส่วนกล้วยไข่กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยหอมทองของเราก็กำลังงอกเจริญเติบโตครับ เพราะเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ เดี๋ยวจะมีรอบสองตามมานะครับ อันนี้กล้วยไข่นะครับเนี่ย ใบเล็กใสๆนะครับ อันนั้นหอมทองครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำว้าโคราชนะครับ ต้นใหญ่เครือใหญ่ครับผม ก็ติดตามผลต่อไปครับ